ส่วนต่อมาที่เราจะศึกษาก็คือเส้นซุ้มครับพี่น้องครับนี่คือเส้นซุ้ม บางทีก็เรียกว่าเส้นซุ้มหวาย บางทีก็เรียกว่าเส้นซุ้มหวายผ่าซีกนะครับ อันนี้เป็นคำที่ครูบาอาจารย์เป็นกุศโลบายให้คนจำง่ายๆในการศึกษาเรียนรู้เพราะนั้นก็จะเปรียบเทียบกับสิ่งใกล้ตัว ซุ้มหวายผ่าซีกนะครับ เส้นขนมจีนมั่งนะฮะ <coughs> แต่ความจริงก็คือเส้นซุ้มนี่แหละครับเส้นซุ้มที่เป็นบล็อกแม่พิมพ์ในการกดลงมา พี่น้องอย่าลืมว่าส่วนไหนที่เป็นส่วนนูนมันคือส่วนที่แม่พิมพ์แกะลึกลงไปนะครับเพราะฉะนั้นการแกะแม่พิมพ์ของพระสมเด็จนั้นจะมีมิติ มากนะครับทุกมิติทุกส่วนจะมีมิติมีส่วนเว้าส่วนแว้งส่วนลึกนะส่วนเว้าส่วนโค้งส่วนลึกนะไม่ใช่ส่วนแว้งส่วนโค้งส่วนลึกนะครับเพราะฉะนั้นมิติของเส้นซุ้มนะครับด้านใน จะลึกชัน แล้วก็มีเอกลักษณ์ก็คือการชอนเข้าไปจากการเซตการหดตัวก็จะเป็นลักษณะซุ้มม้วนชอนเข้าไปบางจุดนะครับ แต่ด้านนอกจะเป็นลักษณะของการ ชันน้อยกว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเทลาดมากกว่าแต่องค์นี้ชัดมาก เป็นการลักษณะแกะแม่พิมพ์ที่โคตรชัดเลยองค์นี้นะครับชัดมากทั้งนอกทั้งในนะครับ เรามาดูกันแล้วก็อวบอ้วนอีกต่างหากนะครับอวบอ้วนอีกต่างหาก เราจะมาไล่จากฝั่งนี้เลย ฝั่งขวาองค์พระเนี่ยถือว่าเป็นฝั่งที่เป็น เส้นซุ้มที่มีความโยเอียงมากกว่า แต่ขณะที่โยเอียงพี่น้องดูดีๆนะครับมันก็จะมีจุดที่หัก นะครับ มาถึงลากจากล่างขึ้นมาถึงตรงนี้จะมีจุดที่หักประมาณนี้ หักงอนิดหนึ่งนะครับหักแยกเข้าไปแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นส่วนที่ตรง ช่วงนี้จะเป็นส่วนที่ตรงลากขึ้นมาจะตรงช่วงนี้จะโค้งนะครับ แต่ฝั่งนี้ฝั่งด้านนี้จะเป็นช่วงที่ เอียงลงเอียงลงแล้วก็ชัน นะจะชันมากกว่า ปกตินะครับเส้นซุ้มฝั่งนี้จะเป็นเส้นซุ้มที่ค่อนข้างกลมสูงฝั่งนี้จะแบนแต่องค์นี้เราจะเห็นว่าฝั่งนี้หนานูนใหญ่มากแต่ฝั่งนี้ค่อนข้างที่จะเล็กกว่าแต่ก็ยังคงความชันอยู่นะครับ และเส้นซุ้มด้านล่างนั้นก็จะเป็นเส้นซุ้มที่สำคัญมากเพราะว่าถ้าติดชัดๆแล้วมีเส้นกรอบกระจกชัดๆเราสามารถจะดูได้ว่าเส้นซุ้มของพระ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ทุกองค์จะเอียงเห็นไหมครับมันจะมีองศาที่เอียงประมาณสัก3องศา นะฮะ1 ถึง 3 องศานี่ครับ เราถ้ามีกรอบกระจกจะเห็นชัดเลยอันนี้คือลักษณะของเส้นซุ้ม ลงกล้องดูหน่อยไหมครับ นี่ฮะ นี่ครับ เส้นซุ้มลากขึ้นมาปื๊ดนี่ครับมาถึงตรงนี้จะหักสัมผัสได้ว่าหักนิดหนึ่งเห็นไหมครับนี่ฮะ ด้านในจะ ชัน ลึกกว่าด้านนอกนะ ลากจากตรงนี้ขึ้นมาจะตรงเป็นส่วนที่ตรงนะครับ ตรงนี้จะโค้งเห็นไหม นะครับ ตรงนี้จะนะครับโค้งลง นะครับ แล้วก็ จะชัน นะชันเห็นไหมครับจะชัน โหเนื้อสวยมากนะครับโห สุดๆเลย คราบแป้งโรยพิมพ์ก็สวยเดี๋ยวเราไปเจาะลึกนะฮะอีกคลิปหนึ่งก็ได้นะครับในเรื่องของว่าเป็น step step ไป อันนี้เรามาดูเส้นซุ้มก่อน นี่ครับ ด้านล่างเนี่ยอย่างที่บอกนะครับ <coughs> จะต้องเอียงนะเส้นซุ้มจะต้องเอียง ประมาณสัก3องศาถ้าตรง180องศาเนี่ย จะถือว่าไม่ใช่เอกลักษณ์ของพิมพ์ใหญ่ซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่ครูบาอาจารย์เนี่ยใช้ในการดู นะฮะเป็นจุดสำคัญมากๆจุดหนึ่งนะครับการเอียงของเนี่ยนี่ครับเอียงของเส้นซุ้มเนี่ยบริเวณนี้นะครับ อันนี้ก็แบ่งปัน เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเพื่อพี่น้องไปต่อยอดนะครับในเรื่องของเส้นซุ้มครับ